ถ้าจะพูดถึงสุดยอดเคสกันกระแทกระดับโลกที่ดีที่สุด และได้รับการยอมรับมากที่สุด ก็ต้องพูดถึงแบรนด์ Rhinoshield เจ้าของฉายากันกระแทก สามจุดห้า เมตรครับ และรุ่นที่ฮิตที่สุดของแบรนด์อย่าง Playproof ก็ได้ออกรุ่นใหม่ Solidsuit ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ถึง สาม แบบ ที่เห็นครั้งแรกก็ต้องร้องอุทานว่าสวยงามอลังการมาก ซึ่งเราจะมารีวิวให้ดูกันในคลิปนี้ครับ ถ้าใครที่ยังไม่คุ้นเคยกับแบรนด์นี้ แบรนด์ Rhinoshield เองจัดว่าเป็นแบรนด์เคสกันกระแทกที่แกร่งเวอร์และขนาดไม่หนามาก ดังไปทั่วโลกมาตั้งแต่รุ่น Crash Guard และ Playproof ของ iPhone ตั้งแต่รุ่น ห้า หก หก เอส จนกระทั่ง iPhone เจ็ด ครับ ความสามารถการกระแทก สามจุดห้า เมตรของ Rhinoshield มาจากวัสดุพิเศษ ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อซับแรงกระแทกเวลาหล่นได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดีไซน์แบบ Honeycomb Structure ทำให้เคสตัวนี้กันกระแทกได้ดีมาก ด้วยความหนาแค่ สอง มิลลิเมตรเท่านั้น สำหรับ สาม รุ่นใหม่ที่ออกมาได้แก่ Brushed Steel Carbon Fiber และ Marble Finish ครับ รุ่น Brushed Steel จะเน้นการตกแต่งด้วยลายเหล็กขัดที่ให้ความสวยโดดเด่น และดูหรูอีกด้วย รุ่น Marble Finish ดีไซน์ตกแต่งด้วยลายหินอ่อน สวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รุ่น Carbon Fiber สวยสไตล์สปอร์ตด้วยลาย carbon fiber ที่เท่โฉบเฉี่ยวเหนือใครครับ ซึ่งทั้ง สาม ลายที่สวยแตกต่างกัน แต่ทุกรุ่นก็จะได้มาตรฐานการกระแทก สามจุดห้า เมตร เทคโนโลยีของ Rhinoshield ที่จัดว่าเป็นจุดขายของแบรนด์นี้เลยครับ ดังนั้นถ้าใครที่มองหาเคสกันกระแทกดังๆระดับโลก และติดใจกับคุณภาพของ Rhinoshield และยังมองหาเคสสวยๆที่แตกต่างจากเดิม ซีรีส์ Solidsuit สาม ตัวนี้จัดว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ สวยเท่กันกระแทกเยี่ยมได้ดั่งใจ แนะนำเลยครับตัวนี้ และใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสั่งซื้อ เชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ สอง ห้า ดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ